สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับผมทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับ และนะครับผมเรากลับมาพบกันเป็นประจำนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ อี พี นี้นะครับผมเป็น อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบแปดกันแล้วนะครับผมก็ถ้าหากท่านใดนะครับผมที่เคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องนะครับผมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมอาจจะทราบกติกากันดีอยู่แล้วนะครับพี่ๆแต่ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่เพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องนะครับของผมนะครับการเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านนะครับของเก่าเก็บสะสมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับผมให้ตั้งแต่นะครับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงมุมด้านบนนี้นะครับผมไปจะถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบสามตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมทราบหมายเลขที่ถูกใจนะครับผมทราบหมายเลข อี พี แล้วก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกโทรนะครับผมก็โทรเข้ามาได้นะครับผมก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมหรือว่าจะใช้เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนในไลน์มาก็ได้นะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มนะครับผมกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับผมเป็นนะครับชุดพระนะครับผมเบญจภาคีนะครับผมพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระรอดพระซุ้มกอพระนางพญาพระผงสุพรรณนะครับผมนี่นะครับพิมพ์เนื้อพระสวยดูง่ายนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีห้าองค์แบบนี้เลยนะครับผมชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับผมเอาไปให้พี่ๆในราคานะครับผมชุดนี้นะครับผมได้รับห้าองค์พร้อมกล่องเก่าเก็บแบบนี้นะครับชุดนี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันแต่ละองค์กันนะครับผมเพราะว่ามีห้าองค์นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพระซุ้มกอนะครับ หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเป็นองค์แรกในชุดนี้เลยนะครับชุดเบญจภาคีนะครับผมจะมีทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันนะครับพระซุ้มกอนะครับพระนางพญานะครับแล้วก็พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับผมแล้วก็จะเป็นพระรอดนะครับแล้วก็พระผงสุพรรณนะครับผมทั้งหมดห้าองค์นะครับถัดมาองค์ที่สองจะเป็นนะครับผมพระนางพญานะครับผมกรุวัดนางพญานะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดอยากชมรูปภาพนะครับองค์ไหนนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถ้าหากว่าผมลงกล้องนะครับผมไวอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าดูไม่ทันก็สามารถก็ย้อนกลับนะครับผมไปดูอีกรอบก็ได้นะครับผมถัดมาองค์ที่สามนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมหนึ่งใน ห้าเบญจภาคีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับสนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆทุกรายการเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สี่นะครับผมในชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมพระผงสุพรรณนะครับผมนี่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมเป็นพระรอดนะครับพี่องค์นี้เป็นพระรอดนะครับผม ดูนะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับผมลักษณะผิวองค์พระนะครับผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วสนใจดูแล้วชอบใจนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับรีบโทรนะครับรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมชุดนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคาเพียงนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆพระผงสุพรรณนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับสวยงดงามครับผมชุดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อยบาทนะครับผมสำหรับชุดห้าองค์แบบนี้นะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมชุดกรรมการสามองค์แบบนี้เลยนะครับเป็นขุนแผนสามองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับรุ่นเอ่อสามตะกรุดนะครับพี่ๆปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังรุ่นหลังตะกรุดนะครับพี่ๆสามองค์นะครับผมแบบนี้เลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดสามองค์นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผมราคานี้ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นองค์แรกเท่านั้นนะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมจะได้รับพร้อมกันทั้งหมดสามองค์แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเป็นขุนแผนนะครับผมหลังตะกรุดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับขุนแผนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ท่านใดนะครับผมถูกใจนะครับผมก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผมองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ มีสามองค์นะครับผมผมถ่ายรูปภาพไว้หมดนะครับพี่ๆก็ถ้าหากท่านใดสนใจอยากดูรูปภาพนะครับผมก็มีให้รับชมนะครับรีบโทรนะครับผมรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแต่ละองค์นะครับสวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นองค์ที่สามในชุดนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการหมายเลขที่ สองนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่สามนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับเจ็ดรอบนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามแปดนะครับพี่ๆผมมีมาแบ่งให้สององค์นะครับผมสององค์นี้นะครับก็แบ่งให้ในราคาองค์ละนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผมฉลองยุคครบเจ็ดรอบนะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับปีสองห้าสามแปดนะครับผมสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับพี่ๆราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นคนละเนื้อกันเนาะครับเนาะเมื่อกี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมส่วนองค์นี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเอ่อเปิดแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับปีสองห้าสามแปดนะครับพี่ๆสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมเดินทางมาถึงหมายเลขที่ห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นนะครับล็อกเก็ตนะครับผมหลังเหรียญนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับพี่ๆหลวงปู่ศิลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ รุ่นเหนือดวงนะครับผม สี่ห้าศูนย์นะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมแบ่งให้พี่ๆนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับปีสองสี่หกห้านะครับผมรุ่นแรกนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้อเอ่อน่าจะเป็นกระไหล่ทองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหมายเลขนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับผมรายการหมายเลขที่หกนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมสององค์แบบนี้นะครับคู่นี้นะครับผมเอาให้พี่ๆนะครับผมในราคาพิเศษเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อแดงนะครับรุ่นแรกนะครับผมกับปีสองห้าหนึ่งสามนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมคู่นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งสามนะครับพี่ๆที่ระลึกนะครับผมครบสามสิบปีนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกครบรับราชการครบสามสิบปีนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมปีสองห้าหนึ่งสามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสององค์นะครับผมสององค์นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับถัดมานะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมที่แบ่งให้คู่กันนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับอายุนะครับผมแปดสิบสองปีนะครับพศสองพันห้าร้อยสามนะครับพี่ๆพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเป็นรายการหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากแสงไฟนะครับผมสะท้อนเยอะไปอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับนะครับพี่ๆพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมรูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมรายการที่เก้าแล้วนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆหมายเลขที่เก้านะครับรายการนี้นะครับผมดูนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณหมายเลขเก้านี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมซูมออกมาก่อนนะครับหมายเลขสิบนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเอ่อเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นพระเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะครับผมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกับกรอบประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญระฆังนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกลนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องลงไปนะครับผมแล้วก็จะลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมที่องค์พระกันเลยนะครับเมื่อกี้เป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขสิบนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับสุสานไตรรักษ์นะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมระฆังนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับท่านใดที่เช่าไปแล้วก็จะได้รับองค์พระนะครับผมแล้วก็จะเป็นพร้อมกรอบประกาศนียบัตรที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับพระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับองค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ พระพุทธชินราชนะครับผมพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์นะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางทุกองค์นะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการนี้ก็หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรูปหล่อนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับดูนะครับผมตรงนี้จะเป็นยันนะนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูที่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมนี่นะครับ ตรงด้านหลังนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตานะครับผมจัมโบ้หนึ่งนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆดูนะครับผมใบหูนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับ ใบหูนิ้วมือนะครับผมคมชัดแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่ากันเลยนะครับผมสำหรับพิมพ์จัมโบ้สององค์นี้นะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมชัดๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ กรอบอาจจะเก่านิดนึงนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูยากนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ สิบสี่ แล้วนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้าครับผมอันนี้จะเป็นวัตถุมงคลกับเครื่องรางนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆก็จะนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับรูปภาพเก่านะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับสองรายการนี้นะครับผมคู่นี้แปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่สมเด็จแหวกม่านนะครับผมองค์แรกนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้คู่กันนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆวัตถุมงคลนะครับผมของหลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับผมด้านหลังนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นนะครับรูปภาพเก่านะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับผม ถ้าหากดูแล้วถูกใจนะครับผมก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการนะครับเช่าบูชาองค์ไหนนะครับผมสนใจองค์ไหนนะครับผมก็ โทรเข้ามาก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาก็ได้นะครับพี่ๆนี่นะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบหกนะครับองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผม พ่อแก้วนะครับผมหลังแบบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับปิดตานะครับเนื้อผงคลุกลักนะครับผมวัดเครือวันจังหวัดชลบุรีนะครับผมมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดห้าศูนย์นะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับผมวัดเครือวันนะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ แปด ขออภัยด้วยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เอ่อสิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญพ่อกลั่นองค์นี้นะครับผมแบ่งให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถ้าหากว่ามีเสียงดังรบกวนอย่างไรนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับ นี่นะครับ เอ่อ สี่ร้อย บาทนะครับผมถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อคงนะครับผม วัดบางกระพร้อมนะครับพี่ๆหลวงพ่อคงนะครับหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคงพร้อมเลี่ยมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับปีสองสี่แปดสี่นะครับพี่ๆอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผม นี่นะครับเหรียญนี้นะครับผมด้านหลังนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับหรือว่าดูแล้วสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับมีรูปภาพเพิ่มเติมให้ดูทุกรายการนะครับสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ดูกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขรองสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ยี่สิบนะครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเอ่อเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญเม็ดแตงนะครับผมหลวงพ่อทวดหมายเลขนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมเหรียญ เม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสุดท้ายนี้พีนี้นะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีสองพันห้าร้อยห้านะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพ่อทวดหลังหนังสือองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพิมพ์ตัวทอใหญ่นะครับผมหลังหนังสือนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าดูแล้วสนใจพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม ก็สำหรับนะครับผมพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่า ดูแล้วนะครับผมถูกใจรายการไหนนะครับผมอยากเช่าบูชารายการไหนนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมตรงด้านบนนี้เลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมขอเน้นย้ำตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือนะครับผมนะครับจะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆที่สนใจอยากจะเช่าบูชาพระนะครับพี่ๆก็แค่แจ้งนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่ารายการไหนใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ